ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นนะครับทำให้ผักที่ปลูกไว้ริมโขงเนี่ยได้ผลเขาเรียกผลผลิตดีมากจะพาไปติดตามกันที่จังหวัดบึงกาฬครับ สภาพอากาศเย็นนะครับส่งผลดีกับพืชผักที่เกษตรกรปลูกตามริมฝั่งแม่น้ำโขงที่จังหวัดบึงกาฬทำให้เจริญเติบโตได้ไวรสชาติหวานกรอบเกษตรกรเร่งตัดขายนะครับสร้างรายได้สูงถึงวันละ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว สภาพอากาศที่หนาวเย็นในช่วงกลางคืนถึงตอนเช้าโดยเฉลี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสส่งผลดีกับพืชผักที่เกษตรกรปลูกไว้ตามริมฝั่งแม่น้ำโขง ในพื้นที่บ้านพันลำหมู่สองตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬ ซึ่งในช่วงนี้พืชผักเจริญเติบโตเร็วเกษตรกรพางต่างพากันดูแลและก็บำรุงพืชผักอย่างเขาเรียกว่าอย่างเต็มที่เลยนะครับเพื่อที่จะเร่งตัดผลผลิตส่งขายตามตลาดที่มีความต้องการพืชผักสูง
ค่ะ
ส่งผลให้ราคาผักดีขึ้น ผักที่เกษตรกรนิยมปลูกในแปลงนะครับแบบขั้นบันไดริมฝั่งแม่น้ำโขงมีหลากหลายชนิดเช่นสลัดคะน้าต้นหอมผักชีกวางตุ้งและผักกาด
นางสาวสุกัญญาคำชมพูเป็นเจ้าของแปลงผักค่ะเล่าให้ฟังว่าจะตัดผักขายทุกวันนะคะในช่วงเช้าแล้วก็เย็นหรือว่าจะจัดส่งตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งราคาขายก็ขายไม่แพงค่ะอย่างเช่นคะน้าผักสลัดจะขายอยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะต้นหอมหกสิบบาทผักชีไทยเจ็ดสิบบาทนะคะผักชีลาวแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมโดยจะมีรายได้จากการขายผักเนี่ยประมาณวันละกว่า หนึ่งพัน บาทค่ะ ในวันอังคารกับวันศุกร์ที่มีตลาดนัดไทยลาวก็จะมีออเดอร์เพิ่มขึ้นส่งผลให้รายได้นะสูงถึงเท่าตัวซึ่งอากาศที่หนาวเย็นในช่วงนี้ก็เหมาะกับการปลูกผักอย่างมากค่ะเพราะผักจะโตเร็วนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของโรคแมลงน้อยเชิญชวนให้ผู้ที่สนใจนะคะไปอุดหนุนสินค้าของกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษบ้านพันลำโดยสามารถสั่งซื้อได้นะคะผ่านช่องทางออนไลน์เพจสะออนริมโขงชาแนลสวนผักแม่คำตันหรือไปสั่งใน TikTok ก็ได้นะคะชื่อช่องว่าสะออนริมโขงแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะแม่ค้าแอบกระซิบมาบอกว่าควรไปซื้อผักด้วยตนเองเพราะว่าสามารถที่จะเลือกซื้อได้จากเกษตรกรทุกแปลงและที่สำคัญค่ะไปสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติริมฝั่งโขงที่งดงามในยามเช้าแล้วก็ยามเย็นด้วยค่ะโอ้โหเห็นผักแล้วเป็นไงฮะ
เนี่ยครับโอ้โห คือเห็นแล้ว น่าทานมากครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะผักสลัดกับต้นหอมโอ้ต้นหอมนี่คือถ้าทานไม่ว่าทานกับอะไรถึงแม้ว่าทานกับมาม่าเนี่ยถ้ามีต้นหอมสักหน่อยนะครับ
อืม ค่ะ
อร่อยเลยทีเดียว
แต่นี่ชอบแบบนี้ค่ะคะน้าสดๆนะคะคะน้าหมูกรอบ <laughs> โอ้
คะน้าใช่ไหมครับ โอ้โห ผัดไฟแดงนิดนึง
ได้ค่ะในเมนูเย็นนี้ได้แล้วนะคะแต่ที่แน่ๆที่เขาแนะนำมาก็คือไปซื้อที่นี่ริมโขงเลยไปสัมผัสวิถีธรรมชาติอากาศเย็นๆตอนนี้นะคะไปกันได้ที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ
ครับ อ่า ครับ